สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ วันนี้มาตั้งกล้องอยู่หน้าบ้าน ตกเย็นวันนี้ อากาศแดดร่มลมตก จะมาแนะนำ
ครับนะครับ
ของที่ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งฮะ เพื่อนๆก็คงทราบว่าบ้านโดโด้พาเที่ยวตอนนี้มีรถจักรยานยนต์สามคันนะแล้วก็มีรถยนต์ด้วย ก็
อย่าอย่า
ผมประสบปัญหากับการเติมลมยาง ที่ลมยางอ่อนไปแข็งไปแล้วก็ ไปที่ปั๊มก็ดีหรือว่าไปเติมที่ไหนๆก็ดีเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาติดขัดขัดข้องแล้วก็ ไม่ได้เติมไม่สะดวก ก็เลยเป็นปัญหาอย่างตอนนี้น้องส้มน้องส้มของครูตั๊กก็ลมอ่อนอยู่เดี๋ยวว่ากลับมาก็จะต้องจัดการให้เขา ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อเนี่ยฮะ เขาเรียกว่า เครื่องปั๊มลม portable หรือเครื่องปั๊มลมพกพา เนี่ยฮะ ดูที่ภาพที่กล่องของเขา อันนี้ก็เป็น ตัวจริงของเขา เป็นของจีนฮะยี่ห้อเสี่ยวมี่ กก็ สามารถที่จะ ชาร์จไฟ
ถัดไป
นะชาร์จไฟแล้วก็ แล้วก็ปั๊มลมออกมาได้ นะฮะเขาเปิดกล่องออกมานะฮะพอเปิดกล่องออกมาปุ๊บ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ มาดูในกล่องก็ก่อนมีเจ้าตัวนี้นะฮะ รูปร่างหน้าตาของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในในกล่องนั้นก็จะมี ตัวนี้ครับ หัวสูบลม หัวปั๊มลม
ปั๊มลม
ดูจาก คำแนะนำของเขาแต่เปิดดูแล้วมีแต่ภาษาจีนนะรู้สึกว่าของก็ส่งมาจากประเทศจีนอ่ะ ดูก็ใช้ดูภาพเอานะอ่านภาษาจีนไม่ออก ใช้ดูภาพเอา
บ้านจนนะ เออ
แต่ว่า ออกมาเนี่ยในกล่องเนี่ยเขาจะมีเขาจะ สูบลมได้รถยนต์ก็สูบได้ จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ก็สูบได้แล้วก็รวมทั้ง ลูกฟุตบอลลูกบาสเกตบอลอะไรอันเนี้ยน่าจะเป็น จุกหัว สูบลมแบบต่างๆที่ เขา จะเอาไป จะเอาไปสูบ จะต้องใช้ในการสูบลมอุปกรณ์ประเภทต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นหัว หัวปั๊มลมรถจักรยานยนต์ ของเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีถุง มีถุง เวลาจะเอาไปไหนพกพาไปไหนก็จะได้ป้องกันการกระแทก มีถุงผ้าให้ สวยงามฮะ ถุงผ้าให้ก็ใส่ลงไป ตอนนี้ เขาทำงานยังไง เห็นอย่างนี้แล้วนึกว่าพวงกุญแจเนาะ แต่ว่าหน้าตามีหน้าจอมีหน้าปัดเงี้ยคล้ายๆ มันดูดูหน้าตาทันสมัยอะ แล้วก็นอกจากสูบแล้วมีไฟฉายด้วยนะ ดึงปึ้งออกมา หน้าจอก็ติดฮะ อ่า ก็จะเริ่มที่ ปุ่มแรกนี่ฮะ ไฟฉายกดตรงนี้ ตรงนี้ไฟฉาย อ่า นี่คือไฟฉายครับ กดทีนึง มันจะกระพริบ เป็นจังหวะ จะให้สัญญาณหรือว่าเอาไว้ ไป วางไว้ให้เกิดความปลอดภัย กดอีกทีนึง จึ๊ก ดับ นะ ตรงนี้จะบอก ปริมาณของแบตเตอรี่ พูดถึงปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ฮะ ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ เป็นช่องชาร์จเป็นหัว อย่างนี้เรียกว่าหัวอะไรล่ะ อ่า มาดูอีกปุ่มหนึ่ง เขาจะมีปุ่มตรงกลาง แล้วก็ปุ่มรอบๆตรงนี้นะเพื่อนๆ เมื่อกี้ไฟฉายไปแล้ว ตอนนี้มาดูเป็นรูปลูกศรหมุนวนก็คือกดหนึ่งที อันนี้ก็จะบอกว่าเป็น สูบลมจักรยานเนาะ มีตัวเลข ขึ้นมา ครูตั๊กน่าจะมาแล้วฮะ เสียงมอเตอร์ไซค์ อันเนี้ยมอเตอร์ไซค์ สองจุดสี่ บาร์ ใช่เปล่า ไม่ใช่ รถคนอื่น <laughs> มานี้รถยนต์ สองจุดห้า บาร์
จะไปนอนที่โค
อันนี้ก็เป็นอะไร รถ รถเด็กเล่นเนาะ สกูตเตอร์เด็กเล่น อันนี้ก็เป็นลูกฟุตบอล ลูกบาสเกตบอล ส่วนอันนี้ก็เป็น อ่า ปริมาตรของลมนะ เราจะชาร์จเท่าไหร่ สามสิบห้า ถ้าเราเพิ่มล่ะ สามสิบห้า ใช่ไหม เราจะ เติมลม สามสิบหก หรือ สามสิบเจ็ด หรือว่าเราจะลดลงก็ตั้งตั้งได้นะฮะ สามสี่ สามสาม เนี่ยเราก็ตั้งตรงเนี้ย ตั้งตรงนี้ เมื่อเราตั้งได้ที่ปุ๊บ เราจะเริ่มปั๊มลม เราเอาตรงนี้ไปเปลี่ยนหัวอะไรให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะชาร์จ แล้วเราก็ไปเสียบกับตรงหัวจุกเติมลมของรถจักรยานยนต์ รถจักรยานรถยนต์ก็ดีนะฮะ แล้วก็เริ่ม ลมก็จะทำงาน นี่เหมือนมีมันเหมือนมันดูดลมเข้าไปเนาะ เหมือนอย่างนั้นมีลมออกนิด อ่ะลองเป่าดู มีลมออกมานะฮะ ลองเป่าที่ปุ่ม นะ โอเคเสียง <laughs> เสียงก็บานออก ลองเป่านี่ ปริมาณลมก็แรงพอสมควรนะฮะ หยุด อ่า แล้วถ้าเราเสร็จภารกิจปุ๊บ จบ นี่ฮะ ก็สะดวกดีครับ เดี๋ยวไปทดลองเติมลม เริ่มที่รถครูตั๊กก่อน น้องส้ม ก็เก็บ เดี๋ยวไปทดลองกัน
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอันสดใสเช้าวันใหม่ เมื่อวานทำเรื่องเครื่องปั๊มลมไม่เสร็จนะฮะ ทีแรกที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะรอรถครูตั๊กกลับมากลับมาแล้วมันมืดแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้มาตัดต่อช็อตเนาะเดี๋ยวเอาน้องแตงหวานเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เดี๋ยวจะลองสูบลมลองเครื่องปั๊มลมจากรถจริงๆให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวไปข้างในกันโอ้ยเหงื่อเต็มเลย ถอดชุดถอดหมวกถอดแมสเรียบร้อยฮะ เหมือนอาบน้ำเลยฮะฝนตกยังไงไม่รู้ออกมาฝนตกแต่ว่าพอมาถึงนี่แล้วก็ฝนหายแดดออกเนาะ เขาเบาะเขาเป็น เปิดด้วยไฟฟ้านะฮะ เปิดเบาะด้วย เปิดฝาเบาะ หยิบของในที่เก็บนะต้องหมุนกุญแจ เพราะว่า เขาเป็นการล็อกแบบไฟฟ้า นี่ฮะ เอาเจ้าน้องมี่ ของเสี่ยวมี่มา มาลองกับ คุณแตงหวานเลยนี่ฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามา ดูการทำงานจริงกัน ล้อหน้าของ คุณแตงหวานแล้วกันนะ นะครับเพื่อนๆเริ่มต้น ใช้ ปุ่มเปิดนะ ปุ่มเปิดเขาไม่มีนะ ไม่ต้องหา นี่ฮะดึงตัวนี้ออกมา หน้าจอเขาก็จะติด นี่ ทบทวนอีกทีหนึ่ง ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้ เป็นปุ่มไฟฉายเปิดแล้วก็จะมีไฟติด สมมติว่าถ้าเรามีความจำเป็นต้อง เติมลมในเวลากลางคืน แล้วก็จะมีไฟส่องเขาก็จะส่อง เขาก็จะส่องพร้อมกับ เนี่ยเสียบไปก็จะความสว่างก็ จะไปตาม สาย ที่จะปั๊มลมพอดีฮะ เวลาจะปิดเราก็กดปุ่ม กดปุ่มนี้ปิด กดทีนึงน่ะมันจะเป็นลักษณะไฟกระพริบ ผมคิดว่าเขาคงจะต้องการให้ เผื่อ รถเสียหรืออะไรเนี่ย ในระหว่างที่ปรับมุมในระหว่างที่หยิบอะไร แล้วก็มันอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย เอาไปวางไว้ เพื่อให้เป็นจุดสังเกตได้ เพราะมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะฮะ ให้ปิดก็ กดปุ่มนี้ทีนึงก็จะปิดไป หน้าจอแสดงผล ก็จะเป็น รอบๆนะ เหมือน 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 iPod ไหม รอบๆเนี้ย แล้วก็มีปุ่มตรงกลาง ตรงกลาง ปุ่มนี้ทราบแล้วว่าเปิดไฟ เปิดไฟฉาย ปุ่มนี้ กดไปปุ๊บ จะมีรูป เห็นไหม เป็นเงาไหม จะมีรูปจักรยานขึ้นมา ก็หมายถึงเป็นการเติมลมจักรยานนะ นี่ ปุ่มนี้เป็นรูปมอเตอร์ไซค์ สองจุดสี่ สองจุดสี่ บาร์ นะครับ กดอีกทีนึงจะไปเป็นรูปรถยนต์ ก็จะบอกมาตรว่าเป็น ศูนย์ สอง จุด เท่าไหร่ล่ะ เป็นหน่วยเป็นบาร์นะเนี่ย อันนี้ก็เป็น เป็นอะไรนะ สกูตเตอร์เด็กเล่นอ่ะ บอกหน่วยเป็น พี เอส ไอ พี เอส ไอ ขออภัยพูดผิดนะ พี เอส ไอ ให้ดูอีกทีหนึ่ง มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถยนต์ทำไมบอกหน่วยเป็นบาร์อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน มี พี เอส ไอ มีบาร์ อันนี้ก็ พี เอส ไอ มันหมายถึงกำลังกำลัง กำลังที่ปั๊มลมออกไปหรือเปล่า ตอนนี้ แล้วปุ่มตรงกลางนี่ล่ะ ปุ่มตรงกลางนี่ก็ อ่ะเอานี้ก่อนบวกลบ แล้วพอมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราบวกเนี่ย ก็เป็นการเพิ่ม เพิ่ม พี เอส ไอ เนาะ ลองหมุนไปดู ถ้า ถ้าหากว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ เพราะเราจะมอเตอร์ไซค์ ถ้าเราบวกเนี่ย ก็เป็นการเพิ่ม บาร์ อีกทีหนึ่งรถยนต์ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ กดสุดท้ายแล้วไม่มีจำนวนอะไร แล้วก็เป็นการตั้งค่านะ สามสิบห้า สามสิบสี่ ปริมาตรลมนะ นะครับ อ่ะ แล้วถ้าเกิดจะให้มันทำงานล่ะก็เนี่ยปุ่มนี้นะครับ กดไปมันก็มีเสียงหน่อย มีเหมือนกับมีลมอันนี้เหมือนกับดูดเข้าเนาะ เหมือนกับสองข้างนี้เขาดูดเข้า อันนี้ออก มีลมออกมา ตรงนี้มีลมออกมา เป่า ลองเป่า เป่าน้ำ ลองเป่าฝุ่นเป่าน้ำ กดก็ปิดนะฮะ วันนี้มาดูกัน หมุน ฝาจุก หาที่เก็บดีๆ นี่ยังเป็นเดิมๆอยู่นะฮะ คุณแตงหวานเนี่ย เดิมๆหมดทุกอย่าง แล้วเราก็หมุนเอา คุณแตงหวานตัวนี้ข้างหน้านี่เป็น เอ บี เอส นะฮะ เพื่อนเห็นไหม เพื่อน กล้องต่ำลงมา อ่า นี่ฮะ หัวต่อเราก็หมุนเข้าไปแทน หมุนเข้าไปแทน โอ้ไม่เข้า ต้องปรับให้ตรงฮะ หมุนเข้าไปแล้ว พอหมุนเข้าไปเนี่ย ตัวเลขจะบอก ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ตัวเลขจะบอกว่า ตอนนี้ลมมีอยู่เท่าไหร่ ลมมีอยู่ยี่สิบห้า ลองกดเติมดูนะฮะ เพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมครับ กดกล้องลงไป พอหมุนสุดดีเรียบร้อยเนี่ย เขาจะแจ้งปริมาณลมว่าขนาดนี้ คุณแตงหวานมี ลมยางอยู่ยี่สิบห้านะ เติมอ่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปให้เป็นสักยี่สิบหกนะอ่ะยี่สิบหกละแป๊บเดียวอ่ะ ยี่สิบเจ็ดละ พอละ เดี๋ยวดูก่อนคุณแตงหวานนี่ต้องต้องต้องเติมเท่าไหร่นะ ผมเซฟไว้เดี๋ยวขอเปิดโทรศัพท์แป๊บ ผมไปดูข้อมูลมาแล้ว คุณแตงหวานหน้ายี่สิบเก้าหลังสามสิบสองครับเอาเติมต่อไป อ่ายี่สิบเก้าแล้ว เอาขึ้นมาเป็นสามสิบ ขึ้นมาเป็นสามสิบเดี๋ยวกดเอาออกเอา <laughs> ก็ โอเคนะครับเพื่อนๆ ให้ดูการทำงาน ของน้องมี่ อุปกรณ์เติมลม รถยนต์รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พวกลูกฟุตบอลลูกบาสเกตบอลก็สามารถ เติมได้ นะฮะ เดี๋ยวผม กลับไปอาบน้ำอาบท่าครับเดี๋ยวมีนัด มีนัดหมาย เพื่อนๆติดตามเที่ยวไปไม่กลับบ้านในคลิปต่อไปนะครับ ว่าบ้านโดโด้พาเที่ยวไปที่ไหน ครูตั๊กกับพี่โดโด้จัดกระเป๋าแล้วก็ แต่งตัวรอละเดี๋ยวผมก็ไปอาบน้ำแต่งตัวครับ ขอบคุณสถานที่ของวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินด้วยนะครับ สถานศึกษาคุณภาพ เก่าแก่ยาวนานกว่า หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับที่นี่ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจ เจ้าเครื่องปั๊มลมตัวนี้ ของเสี่ยวมี่ น้องมี่ของเสี่ยวมี่นะครับ ก็ผมซื้อใน Lazada แหละ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอก แต่ว่า มันเป็นการแก้ ปัญหา แล้วก็เรื่องที่ผมอึดอัดขัดใจมานาน นะ เพราะเรามีทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ หลายคัน แต่ว่าเรื่องการต้องไปต่อคิวหรือบางทีไปแล้วก็ การสูบลม ซึ่งผมว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จะ ให้เราปลอดภัยตลอดตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยว ผมไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็จะมีการออกทริป ไปรับครูตัก เดี๋ยวเอาคันนี้ไปเก็บ เอาน้องดำไปเอา น้องแดง แล้วก็ไปรับครูตักกับพี่โดโด เที่ยวไปไม่กลับบ้านอีกทริปหนึ่งเพื่อนๆติดตามชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับ ผมมารับครูตั๊กกับพี่โดโด้แล้วครับอ่านี่ฮะ พี่โดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เอาคุณแตงหวานไปเก็บ
แตงหวาน
แล้วก็
เออนิ่งนิ่งนิ่ง
เอา พี่ดำ มาเอาน้องแดงมารับครูตั๊กกับพี่โดโด้
น้องดำ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไป เที่ยวไปไม่กลับบ้าน
น้องดำ
คลิปนี้ยังไม่บอกฮะว่าจะไปไหนเนาะ
น้องดำ
ติดตามคลิปต่อไปนะครับ พี่โด คุณแตงอะไร
คุณแตงหวาน
คุณแตง คุณแตงหวานโดชอบนั่งไหม
ชอบ
ชอบครับ ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เจอพี่โดเจอครูตั๊กแล้วหวัดดี แล้วก็หวัดดีครั้งหนึ่งเพื่อ
ครับ
ปิดคลิปเลยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ พี่โดหวัดดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาเดินทางเดินทาง
เจอกันคลิปต่อไป